ป๊ามาซื้อยาพ่นนะคะ ด่วนนะคะ
อะไรเว้ย
ที่โรงพยาบาลนี่ตอนนี้
อะไร
เพราะว่าน้อง มีอาการ
หายใจไม่ได้
แน่นจมูก เฉียบพลันเลย
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้เฉียบพลันเพราะว่าเล่นแมวเพิ่งได้แมวมาวันเดียวเท่านั้น ตอนนี้เป็นไงอาการลูก แน่นใช่ไหมหายใจไม่ทันเลยนี่จมูกบวม โพรงจมูกบวม แดง ใครที่แพ้เฉียบพลันในเด็กนะคะ ต้องใช้ยาพ่นนะ ป๊าป๊าจอดรถก่อน รอแป๊บนึงนะลูก จมูกดูอีกทีนึง
บวมตุยเลยอ่ะ
บวมเลยเหรอเห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลย
อันนี้นะคะที่ทำให้หายใจไม่ออกเนี่ยเพราะมันบวมปิดรูจมูกอยู่
ใช่สองข้างปิดรูจมูกหายใจไม่ได้
ป้าไปเอายารีบไปเอายามาป่ะ
มันเป็นผนังโพรงจมูกนั่นเดี๋ยวป้าไปเอายาให้
ไป ป้ารีบไปเอายาไป
เดี๋ยวเล่นก่อนลูก
ยังไม่อ่าน
เป็นยาสเปรย์พ่นลดอาการอักเสบ หรืออาการบวมของโพรงจมูก อันนี้ก็คุณหมอก็จ่ายตัวยาตัวนี้มาให้ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้โทรมาถามมันไม่ใช่ตัวนี้ แต่ทีนี้พอมาถึงที่นี่คุณหมอท่านนี้จ่ายยาตัวนี้ให้ ซึ่งมีราคาแพงกว่าตัวนั้น หลายเท่าเหมือนกันนะแต่ก็คิดว่าก็น่าจะดีแหละน่าจะดีเพราะเฉียบพลัน
ให้คุณหมอบอกว่าให้ฉีด
ฉีดก็คือเอียง45องศาด้าน
กี่ครั้ง
บ้า
ออกทางไปหางตา
บ้าเจ้านาย เราเจ้านายหายใจได้ไหม
ได้
หายใจตอนที่บ้าฉีดได้ไหม
กั้นหายใจแป๊บนึงก็ฉีดปิดนึง
กั้นหายใจแป๊บนึง ป๊าฉีดให้ดูให้เพื่อนๆดู
อย่ามา
กั้นแล้วก็ฉีด
ตอนนี้ยังแน่นจมูกอยู่ไหมลูก
นั่นนะ
แน่นอยู่
มาฉีดปุ๊บมันจะหายไหม
ใช่ฉีดปุ๊บเราแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ลองดูซิแล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนๆสิ
รอแป๊บเดียวอันนี้
ตอนนี้
ให้ไม่ทันมันจะแบบ
<laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวก็โพรงจมูกยุบปกติก็หายใจปกติแล้ว
มันจะเป็นไงอ่ะ
ก็เป็นละอองเนี่ย
เหมือนน้ำเข้าปากเหรอ
ป๊าให้ดู
เป็นละออง
มันน้ำเข้าจมูก
นะ
ไม่ใช่เหมือนน้ำเข้าจมูกเป็นละออง
ไม่ต้องกังวลนะมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า
อ้าว มองมาข้างหน้า1 2 3 1 2 3
ข้างละหนึ่งทีนะคะ ป๊าป๊าบีบข้างๆใช่ไหมมันจะมีที่บีบใช่ไหม
ใช่บีบข้างๆนี่ใช่ท
ปิดิ้ที
งไว้แป๊บ
แล้วก็
ละปิด
น่ะทิ้งไว้แป๊บนึง
แล้วดูกี่นาทีสิกี่นาทีจับเวลาสิตอนนี้
ได้หายใจได้ไหม
หายได้ปกติหายใจปกติแล้วมันเป็นแค่ละออง
ประมาณ 23:20
<laughs> เป็นละอองมันไม่
ตอนนี้นะคะ 23:20 เราดูซิกี่นาทีว่าเขาจะดีขึ้น
ว่ามันจะดี
ป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเนาะกลับบ้านกัน
อันนี้ลดอาการ
ตอนนี้มันอาการมันเป็นยังไงเวลาฉีดเข้าไปมันเป็นยังไง
เย็นๆไหม
มันหายใจไม่ทันอ่ะ
มันเย็นไหม
ตอนนี้ยังไม่ดีรอแป๊บนึง
เย็นป่ะหรือปกติไม่เย็น
เหมือนน้ำเข้าจมูกไหม
แต่มันมีอยู่
เงยหน้าก่อนไหมยาจะได้เข้าไปลูกเงยหน้าหน่อยไหม
มันเป็นแค่ เงยหน้าขึ้นไปพิงไปนอนพิงไป
โอเคเดี๋ยวดูที่กี่นาทีที่น้องจะบอกว่าดีขึ้น
จริงๆไม่ต้องหรอกฟิตนึงมันก็กระจายแล้ว
เหรออ๋อโอเค
อ่ะไปลองดู
เอายามันออกได้
ไม่ต้องออกทำไมอ่ะ
ตัวนี้ดีมากเลยหายแล้วครับเพราะมาถึงร้านอ่ะหายแล้ว
หายใจปกติไหม
ปกติดี
ปกติหายปกติแล้วเมื่อกี้เป็นไง
ฮะ
เมื่อกี้หาย
มาจะเคย
ตอนนี้
ฮะสวัสดีเพื่อน
หายแล้วเหรอกินขนมได้ละ โอเค แค่ประมาณ10 กว่านาทีเองนะคะเนี่ย
ลองซื้อตัวนี้นะ
เด็กๆก็ใครที่เป็น
อารมณ์ดีเลย
เฉียบพลันก็ต้องระวังด้วยนะคะแบบ
อารมณ์ดีอ่ะ
อารมณ์ดีเลยต้องระวังด้วยนะ โอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบายครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมทำไมคลิปมันสั้นไปหน่อยเนาะเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไร
ก็ฝากให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันดีๆเนาะอย่าดื้อ
ตอนนี้ยัง
เพื่อนตกใจ
ตอนนี้ยังมีโควิดอยู่เลยอะ อย่าเพิ่งออกไปไหนกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะติดโควิดเอา
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เจ้านายก็ขอตัวลา